ราคาเพียง 1.15 ล้าน ราคามินิมอลสุดๆเลยนะครับ 18 ตารางวา ต้นโครงการ ต้นซอย Character ได้ความ modern เลย โดดเด่นด้วยตัว facade ตัวรั้วหน้าบ้าน เราให้รั้วขนาดสูงเลยเพิ่มความอุ่นใจความปลอดภัยของสมาชิกทุกคนในครอบครัว แล้วก็ หลังนี้นะฮะ ราคามินิมอลสุดๆเลยนะครับ ราคาเพียง 1.15 ล้านบาทเท่านั้นเจโฮมขอรายได้ 10,000 ขึ้นไป ก็จับจองเป็นเจ้าของบ้าน Makeover หลังนี้กันได้แล้วนะครับ มาดูภายในตัวบ้านกันว่าทำอะไรให้บ้างไปครับ มาครับ อันนี้ในตัวบ้านนะครับ บริบท ได้พอปิดประตูรั้วปุ๊บก็ได้ความ ส่วนตัวเกิดขึ้นมาทันทีเลยนะฮะเพราะว่าตัวรั้วเราติดเป็นรั้วลายหลุยลายใหม่ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับ ก็ได้ความส่วนตัวแต่ไม่ปิดกั้นตัวแสงแล้วก็อากาศก็โฟลว์ตลอด ทั้งวัน อันนี้ในส่วนของตัวโซนหน้าบ้านนะครับ เป็นมุมทำกิจกรรมหรือว่าปาร์ตี้ปิ้งย่างจุดนี้ได้เลย แถมพัดลมให้เรียบร้อยนะฮะ ใครยังไม่มีแฟนนะครับ ซื้อบ้านหลังนี้แถมแฟนให้เลยนะฮะ โซนนี้ เป็นโซนปลูกต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็ตัวหลังคาเจ้าผมก็ออกแบบแล้วก็ติดเป็นหลังคาไฟเบอร์ให้นะฮะ เพื่อให้แสงได้ลงมายังต้นไม้ของท่านเจ้าของบ้านนะฮะ หรือว่าจะปรับเป็น บ่อเลี้ยงปลาน้อยๆ ปลาสวยงาม ติดน้ำตกเทียมสักนิดนึง โอ้โห ฟังเสียงน้ำไหลช่วงร้อนๆนะครับ ชื่นใจ ไปครับ ต่อเนื่องไปยังตัวโถงของตัวบ้านเลยนะครับ จุดเปลี่ยนตรงชานพักเนี่ยครับ สีกระเบื้องให้เข้มขึ้นมานิดนึง เพื่อให้เรารับรู้ว่าต้องเปลี่ยน step ก้าวขาแล้วนะครับ เพิ่มความอุ่นใจความปลอดภัยของ ผู้สูงวัยที่อาศัยอยู่ในตัวบ้าน มาครับ ถอยหลังเข้ามาก็จะเป็นส่วนของตัวโถงของตัวบ้านนะครับ ก็ติดชั้นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นหรือว่ามุมทำกิจกรรมอื่นๆได้นะฮะ ติดแอร์สักตัวหนึ่งชิลๆนะครับ แล้วก็ตัว ประตูทางเข้าของโถงนะครับ เราก็ติดเป็นกระจก สีเขียวตัดแสงไซส์ใหญ่ให้เลยนะฮะ ได้ความโปร่งความสบายภายในตัวบ้าน ห้องนอนด้านหน้าของตัวบ้านมาดูกัน ปูเป็นกระเบื้องลายสีไม้เนื้ออ่อนนะฮะคู่กับเข้ากันกับตัวหน้าต่างมูจิน่ารักน่ารักแนวคาเฟ่เลยนะครับส่วนพวก ไฟฟ้าระบบต่างๆนะครับทีมงานเปลี่ยนให้ทั้งหมดแล้วนะครับพวกตู้คอน sumer สายดินนะครับมาตรฐานอุ่นใจแน่นอน ห้องนอนห้องที่2ไซส์จะขนาดเท่ากันกับตัวห้องนอนห้องที่1เลยนะฮะ ขยับมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ rain shower ใหญ่ๆเลยสุขภัณฑ์ระดับโรงแรม5ดาวนะครับมีให้นะครับป้ายแดงทุกชิ้นนะครับพวกอ่างล้างจานกระจกสองหน้านะครับก็จะเป็นกระจกวงกลมมูจิเข้ากับตัวหน้าต่างต่อเนื่องมายังตัวครัวนะครับก็จะมีในส่วนของตัวโถงของตัวบ้านนะครับแล้วก็มีทางเดินเพื่อเชื่อมต่อยังตัวห้องครัวนะครับห้องครัวนะฮะ ทำอะไรให้บ้างนะครับเคาน์เตอร์ครัวตัว L ไซส์ใหญ่เลยนะครับอ่างล้างจานสแตนเลส304ให้นะมีบานซิงค์ให้เรียบร้อยนะฮะ1บานแล้วก็ส่วนที่อยู่ใต้เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็วางของได้อีกเพียบเลยนะครับมีตู้ลอยให้ฮะตู้แขวนลอยนะครับก็สามารถวางของได้อีกเยอะเลยนะครับมีโคมแล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศแล้วก็ติดเป็นพัดลมแบบ ระบบหอยโข่งนะครับก็จะเคลียร์พวกกลิ่นที่เราทำครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ขยับมานะฮะก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะครับก็สำหรับสมาชิกหลายๆท่านที่เป็นแนวสายคอนเทนต์นะครับ content creator นะครับก็สามารถทำคลิปสั้นคลิปในแพลตฟอร์มตรงนี้ได้เลยนะฮะเป็นจุด สามารถดินเนอร์หรือว่าจุด นั่งทานข้าวหรือว่านั่งคุยกับเพื่อนมุมนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนซักล้างนะครับเราก็ติด ก๊อกน้ำ แล้วก็ตัว floor drain แล้วก็ตัวระบายน้ำทิ้งให้เรียบร้อยนะครับเจาะช่องแสงให้มีโคมติดให้พื้นที่ถือว่าไม่เล็กเลยนะครับ18 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำต้นโครงการ ปากซอย ทักเจ้าผมมานะครับ 084 224 9444 Line ID d.home หลังนี้ราคามินิมอลมาเร็วไปเร็วอย่างแน่นอนนะครับ เจ้าผมขอรายได้ 10,000 ต้นๆก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้กันได้แล้วนะครับทักเจ้าผมมานะครับสวัสดีครับ
ก่อนจากไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ